ครับ สวัสดีครับ พบกับผม Fullofrefine นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมา combine การ์ดกันนะครับ หรือว่าการผสมการ์ดกันนั่นเองนะครับ อ่าการ์ดในวันนี้ที่เราจะผสมเนี่ยก็จะเป็นการ์ดเลเวลสี่ทั้งนั้นเลยนะครับ การ์ดเลเวลสี่เนี่ยดียังไงนะครับ ก็จะเป็นการ์ดที่ผสมได้การ์ดที่มันดีกว่าการ์ดที่อื่นๆนะครับ มีโอกาสได้การ์ดบอสหรือว่าการ์ด rare การ์ดตระกูลดาบทั้งหลายนะครับ สังเกตได้ว่าการ์ดที่ผมเอามาผสมเนี่ยจะเป็นการ์ดของมอนขยะทั้งนั้นเลยนะครับ มีแมนติส มีฟอร่านะครับ มี Mimic อะไรพวกนี้นะครับ เป็นการ์ดที่หาได้ง่าย มอนเยอะนะครับ แล้วก็ไม่ได้เก่งมากนะครับ อ่าเราก็ใช้สี่ใบในการผสมนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะได้การ์ดตัวอะไรนะครับ อ่าวิธีการ earn ง่ายๆของเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่มีบอทแล้วนะครับ ไม่รู้จะไปบอทไหนฟาร์มที่ไหนนะครับ เราก็ไปบอทไอ้การ์ดที่มัน drop level สี่เนี่ยครับ ตัวพวกนี้นะฮะ แล้วเราก็ออกมา combine ได้นะครับ อ่าก็ถือว่าเป็นวิธีการ earn อีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะเร็วแล้วก็คุ้มที่สุดแล้วในตอนนี้นะครับ เมื่อเทียบกับราคาของในตลาดที่ถูกลงเรื่อยๆนะครับ มานะครับเราก็มาดูกันนะครับว่าได้ตัวอะไรนะครับ แต่ได้อาริสนี่กู earn เลยเนี่ย อ่ะนะครับ แต่ว่าได้วิสเปอร์นะครับ ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับ การ์ดใบนี้ก็ สี่ถึงห้า ไอออน หรือว่า หก ไอออนนะครับ อ่า นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ แล้วก็เป็นการใช้งานด้วยนะครับ ฟรีบวก ยี่สิบ อ่า วันนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง Fullofrefine ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ